ขี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ hack เราลองระเบิด hack ดีกว่าปิ๊บระเบิดไม่โดนเฮ้ยเอาไปละ เฮ้ยเร็วมากเร็วมากพลังอะไรกัน
ไว้ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้เราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอน
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมอยู่ผมแล้วนายต้นเหมือนเดิมนะวันนี้ผมจะมารีวิวผลโบมุโบมุหรือบอมบอมนั่นเองทุกคนนะครับผมเป็นผลระเบิดนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมโชว์นี่ประมาณนี้นะครับผม <laughs> skill มันประมาณนี้ทุกคนนะครับผมก็มีสอง skill นะไม่เยอะมากนั่นเองแต่ว่าจะมารีวิวกันนั่นเองทุกคนนะครับเผื่อใครที่อยากจะกินกันเนาะขอบคุณรหัสนั้นดีกว่าทุกคนก็ขอบคุณรหัสน้องคนนี้นะครับที่มีชื่อว่าเอ่อ อาร์ พี จี ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า นั่นเองก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เอามาให้รีวิวนั่นเองเป็นผลไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็ฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยอ๋อนี่ผมลองหนเลยนะสกิสกิ โอเคก็ฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยทุกคนนะครับวันนี้ยังไม่ได้กดไลค์ subscribe นะครับผมมันลองหนจริงไหมนะ กลัวไม่ได้ลองหนแล้วนะครับผม ไม่ได้ลองหนแล้ว เฮ้ยแข่งแข่งกันไปแล้ว อะไรกันอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยชื่อชื่อ ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรกันชื่ออะไรกันชื่ออะไรกันโอ้ ชื่ออะไรที่อย่างเลดี้เลดี้นะครับผม เอ่อเอ่อเอ่ออันนี้เหรอชื่อนี้เหรอ โอ้มาเจอโปรซะได้ทุกคนนะครับแล้วมันกำลังฟาร์มอยู่ด้วย แล้วเราไม่มองไม่เห็นชื่อทุกคน อะไรไม่ได้กูมาเจอแต่อะไรนะ โอเค โอเคทุกคนนะครับเหมือนจะรู้ชื่อคนที่ใช้ hack แล้วนะครับผมโอ้ตัวขาวมาเชียวเลยนะมาชื่อคนที่ใช้ hack นะครับเป็นคนคนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ดูนั่นหน่อยแล้วกันก็คนนี้เลยนั่นเองทุกคนนะครับที่ใช้ hack นะครับรู้สึกว่าจะเติมมาเยอะอยู่เหมือนกันนะก็ฝากกัน report กันด้วยแล้วกันทุกคนนะครับผมจะได้มีเกมดีๆกันเล่นนะทุกคนเนาะพี่ขอ report แล้วกันนะครับผมเอ่อ report โอเคนะผม hack นั่นเอง โอเค submit ไปเลยทุกคนนะครับผมอ่าประมาณนี้ทุกคนอยาก report เขานะครับ report ได้เลยนั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงแล้วนะโอเคครับผมชื่อนี้นั่นเองทุกคนนะครับผม report ได้เลยตามสบายนะครับผมโอเคมาแล้วครับผมโอเคทุกคนนะครับได้เวลารีวิวผลแล้วนะครับผมชักช้ามาอยู่ใหญ่แล้วทุกคนนะครับผมแล้วกันยังทุกคนนะครับผมฝากกันกด subscribe ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูผลแล้วนะครับผมผลปีศาจนะครับผมที่มีชื่อว่าบมูบมูนะครับจำไม่ได้อะสิว่าผู้ใช้ผลเนี้ยมันเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวเอาไปไว้ตรงปกคลิปแล้วกันถ้าผมจำได้นะครับหรือว่าเออนั่นแหละไปถามเพื่อนดูนะครับผม <laughs> ไปเราไปลองกับเลยดีกว่าทุกคนถ้าลองตรงนี้น่าจะไม่ work นะครับผมไปลองกับบอสดีกว่าทุกคนบอสอยู่ข้างบนเนาะมาลองกับบอสกันดีกว่าทุกคนบอสนะครับผมมารินบอสโดน <laughs> คือเราลองกับตัวข้างล่างไม่ได้ก็ต้องน่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันนะครับผมให้เขาฟาร์มกันไปก่อนแล้วกัน <laughs> เออก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับผมทำอะไรไม่ได้มาเรามาดูที่ skill Z กันดีกว่าทุกคนนะครับผมอ่า skill Z ของผลโบมุโบมุนะครับใช้ดีวีฟุตนะครับเออเออพูดถึงดีวีฟุตให้ดู stat กันก่อนนะครับ stat ของผลนะครับตอนนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบสี่นั่นเองทุกคนนะครับเป็นรหัส เอฟ ซี นะผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับรหัส เอฟ ซี นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับร้อยหกสิบสี่นั่นเองทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมสำหรับผลโบมุโบมุนั่นเองแล้วก็ skill Z นะครับผมเป็น single bomb นั่นเองทุกคนนะครับตรงตีเดียวนั่นเองลงไปปุ๊บโอ้โหแปดสิบห้า damage อ๋อแย่แล้วอ่าเฮ้ย cooldown ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่นะทุกคนนะครับผมกดได้รัวๆเลยนี่ครับผมอ๋อเหมือนจะไม่ได้ตามเมาส์นะตามหน้าปั่นแรงอยู่วะ นะครับผมเราสู้ไม่ได้นะครับผมผมมันเหมือนจะตามหน้าด้วยเนาะ อ๋อตามเมาส์ตามเมาส์ตามเมาส์โอเคคิดว่าตามหน้านะครับรู้สึกว่าไม่ตรงกันเนาะโอเค เดี๋ยวลองดูใหม่นะมันปลาตรงนู้น ปุ๊บ อ๋อปลาอันวงอยู่แค่นี้เองเหรอทุกคนวงมันก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมสำหรับโบมูโอมูเนาะโอเคถ้าเราชาร์จได้ไหมชาร์จมันจะไปไกลขึ้นไหมโดนโอ้ไกลขึ้นไกลขึ้น โอ้โหชาร์จแล้วไกลขึ้นมากๆทุกคนนะครับผม ฟิวอ๋อเราต้องชาร์จสินะมันจะได้ไกลขึ้นถ้าเราไม่ชาร์จก็จะใกล้นั่นเองทุกคนนะครับผมสำหรับผลโบมูโอมูนะอ่ะเดี๋ยวลองดูปุ๊บ นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือไม่ชาร์จโดนนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนต่อมาลอง skill X กันดีกว่านะครับผม X X นะครับใช้ Devil Fruit อยู่ที่หนึ่งร้อยนั่นเอง Devil Fruit ของ X นะครับเป็นประมาณเอ่อหนึ่งร้อยนะครับจะเป็น triple bomb นั่นเองคือระเบิดสามทางเหรอหรือว่ายังไง อืมโอ้ทางเดียวแต่รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นนะผม <laughs> แย่แล้วทุกคนแล้วมัน cooldown อย่างนานเลยด้วยนะครับผมเออ cooldown นานกว่า single bomb อีกอะแล้วมัน อืมก็เป็นปกตินะครับ cooldown นานกว่า single bomb นะผม damage เท่าไหร่ damage นะครับอยู่ที่ร้อยร้อยสิบเจ็ดเฮ้ยมันแรงนะเนี่ยแรงแรงมากเลยทุกคนนะผม damage ร้อยสิบเจ็ดนี่ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะโดน damage อ่ะ up ไป up Devil Fruit ไปร้อยเดียวเนาะ damage ร้อยกว่านั่นเอง ตุ่ม โหบอกเลยว่าโคตรดีนะผมใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นี่เอามาฟาร์มได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นไปอยู่แล้วลองปล่อยระเบิดลงมานะครับผม แฮกก็ยังฟาร์มอยู่นะครับผมโอเคไปเข้าไปอ๋อไม่โดน <laughs> ไม่โดน อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมคือต้องชาร์จจงตีอะทุกคนนะครับผมงั้นไม่ได้อันนี้ได้ไหม อ๋อมันเป็นแนวตรงเนาะครับ skill นี้เป็นแนวตรงนะผมโอเคเอาอีกรอบหนึ่งปุ๊บ อ่าเนี่ยก็ฟาร์มได้อยู่นะ เออฟาร์มบอสได้อยู่นะถ้าเกิดไม่ใช่บอสไอ้ดาบตัวเนี้ยมันตีระยะไกลได้นะนี่ไง นะผมแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไปถึงบอสนะ <laughs> เอ้ยเดิน skill X นะครับมันจะไม่ได้ตามเมาส์มันจะตามหน้าทุกคนเดี๋ยวพี่ลองเอาเอาเมาส์ไปฝั่งนี้นะเอามันก็ตามเมาส์อยู่ดีนี่หว่าเอานะครับผมคือเออมันจะตามเมาส์ยังไงเดียวทุกคนมันจะตามเมาส์เป็นแบบ target แบบอย่างเงี้ยเออแบบลงอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ตามแบบเหมือนพวกอ่า King Legacy นะทุกคนเนาะ ก็ไม่เหมือนกันนะผมแค่แค่ชื่อ King ก็ไม่เหมือนกันโดนนะผม โอเคลองอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ ครับผมประมาณนี้ อืมเอ้ยแต่พอเราหันหน้าไปมันก็เป็นแนวตรงอยู่ดีนี่ทุกคนนะครับผมโอเคทุกคนนะครับพอมาแล้วพอมาแล้วมา skill มันเป็นประมาณนี้ทุกคนนะครับผมอ่าเราหันหน้าลงไปอย่างนี้นะปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแนวตรงทุกคนนะครับมันจะเป็นแนวตรงไม่ได้ไม่ได้เป็นแนวเฉียงเหมือนข้างล่างมันเอ่อผล King Legacy อ่ะไอผลแกนนะครับผมไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับ <laughs> เออประมาณนั้นโน่นนะครับผมเออ skill มันก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนไม่ได้ขี้เลยนะครับผมแล้วก็แฮกเราลองระเบิดแฮกดีกว่าปิ๊บ <laughs> ระเบิดไม่โดนเฮ้ยอะไรละเฮ้ยเร็วมากเร็วมากพลังอะไรกัน เฮ้ยตื้อระเบิดไปเลยตายแล้วยังนะ ตายแล้วมั้งโอ้โอ้นัดเดียวตายเลย จริงๆเอาเราก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง โห up แต่ damage ไงไม่ยอม up ไอ้พวกนี้นะระเบิดแม่งเลยเอาไม่โดนอีกอืมระเบิดเลยระเบิดเลย ก็ไม่ได้เข่งนะครับแฮกแต่น่าจะ up แต่ดาบนะดูจากทรงแล้วอืมโห โอเคนะผมชื่อนะเดี๋ยวให้ดูชื่ออีกทีนึงแล้วกันนะครับผม report ด้วยแล้วกันจะได้มีสังคมเกมที่ดีขึ้นนั่นเองทุกคนนะครับผมอ๋อฟันกูอีก <laughs> ผมเกือบตายดูมันฟันผมดิโดนฟันผมโคตรแรงโดน แย่ละ โอ้ชื่อโอ้โหแม่งพลังมันก็โหดเกิน เอาได้ไงวะเนี่ย อืมตายโหน ตายโหนโอ้นี่ไงชื่อนะครับผมชื่อ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมแฮกนะครับผมอย่าใช้นะเป็นไปได้อย่าใช้นะครับเล่นดีๆดีกว่าทุกคนไม่สนุกนะแบบนี้ไม่สนุก อืมโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมอาจจะมีคลิปแค่นี้เลยทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยปั่นแฮกกันเนาะเออ เดี๋ยวปั่นแฮกกันแต่ไม่ใช่รหัสผมไงไม่รหัสผมไม่ปั่นแฮกอยู่นะผมก็น่าจะ เอ เอฟ เค นะเขาน่าจะ เอ เอฟ เค ไปอย่างเดียวนะทุกคนนะผม <laughs> ไม่ได้ได้แบบว่าอยู่หน้าคอมนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรละนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนนะครับผมก็วันนี้อาจจะมีคลิปแค่นี้นะครับผมเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลระดับนี้ระดับอะไรนะ uncommon นะครับผมผลนี้นะครับที่พี่เดานะก็ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยทุกคนนะครับผมมันเป็น uncommon เนาะแล้วมัน warp ไป warp มา ทุเรศมากเลยอะ <laughs> โอเคผมก็เป็น uncommon นะครับผมก็ไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ก็เอาไปฟาร์มได้นั่นเองทุกคนนะครับผมแต่ถ้าแนะนำฟาร์มจริงๆนะครับเป็นผลแมกมาดีกว่านะผมแมกมาแมกมาพวกแมกมาอะไรพวกนี้นะครับผมแสงอะไร ดีมากฟาร์มดีมากบอกให้นะครับผมโอเคก็แค่นี้แหละก็ไปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ